ตามถนนมานะครับ มาเจอนี่ <laughs> เดินเลาะหากันครับผม นี่ ใหญ่มาเอง
ใหญ่
นี่ครับ เบลเลอร์ เฮ้ยอย่าแหวกแรง เดี๋ยวจะตัวเล็กจะหัดล่อหลังใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวพ่อเป่าควันให้
โอ้ สุดยอดคอเล็กครับ
ออกมา อ่ะ
แม่ถือ
จับ จับกล้อง
ใครอะ แม่นะ
เดี๋ยวตั้งกล้องเลยอ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องขอตั้งกล้องแป๊บครับ
เงียบนะ
อะไร
ทำ
สวยว่ะ
คอเล็กนั่นน่ะ
อืม
นี่หวานหวานเป็ด
โอ้โหสวยมากเลยโยขาวจั๊วะเลยว่ะ
โอ้
เดี๋ยวเขาแหวก โอ้อ่อนเนาะเลยอะโย
โหขาว
น้องยา ไอ้ไอ้
อ่าลุย
ยาต้องต้องน้องนางต้องบอบบางอ่ะ
เนี่ยนะ
อืม
ใครบอก
ตีให้ดีนะหนูหลังใหญ่นะอย่าเล่นนะ
เขาหาไม่นั่นได้แล้ว
ครับ
โอ้โหเอาโจ๊ะเลย เล่นได้ป่ะลองเล่นก่อน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวยังตื่นอยู่ อย่าเพิ่งพอเป่าควันเนี่ยอย่าโลนลานอย่าโลนลาน อย่าอย่าโลนลานนะ รู้ไหม มัน
ไปแล้วไปแล้ว
เบาเดี๋ยวน้ำแตก
เหมือนจอดรู้ที่
มามามาพ่อเล็งให้ก่อน ต้นพงพัน น้ำเพียบเลย หัวน้ำดีด้วยเนี่ย ทำให้ดีนะอย่าให้เสียนะ
ครับ ครับพ่อ เริ่มไม่ตายแล้วอ่ะ เนี่ยโดนตรงบ่า ตรงโคตรคมอ่ะ
สวยมาก
มันไม่ใช่พง
คือ
น้ำใหญ่มากสวยมาก
เป็นยาคา
โคตร
พ่อขีบตรงมือพ่อออกไว้หมดกล้องได้เห็น
นู่นข้างล่างนู่น
เออเนี่ยตรงหน้าเธอเนี่ย
น้ำ
ที่มันเป็นป่า เออเนี่ยเอาออกไปหมดเออเห็นชัดเลยตอนเนี้ย
จับกล้องไว้งี้น่ะ
ไม่ได้จับ
นะ ก่อน
เอา
นี่เดี๋ยวหนูจับนี่เลยนะเดี๋ยวพ่อตัดให้ก่อน หนูจับนี่ เนี่ย ร้อนไกลมาหนีบนี่อ่ะ
พ่อทำดีๆนะไปจิ้มหัวน้ำหวานเด้อ
เดี๋ยวพ่อจับให้ก็ได้แล้วหนูตัด ตัดเฮ้ยวันนี้พ่อตัดแล้วตัดโคนเลย
ทำไมต้องโยกขนาดนั้นล่ะ
อืม
โอ้โห
อ่าอ่าถือ แล้ว ถือให้ดีถือให้ดี
สวยจังเลย
อ่ะ
โอ้ตัวอ่อนเป๊ะ
อย่านอนอย่านอนอ่ะแล้วหนูก็โชว์กล้องน่ะโชว์กล้องบอก นี่หนูตี พูดเด้
อุ้ยเลือดอ่ะ
หนูตี
ผมพูดเลย
<laughs> โชว์โชว์ด้านหลัง นี่ครับหัวน้ำ
ไม่ไหว
หัวน้ำสวยครับ หลัง
ผมบาดเลย
เจ้าตัวเล็ก สอน
สอน
หลังที่สี่
คนตัวเล็ก
<laughs>
เอ้ยฟงโดน
โอ้โหเลือดลูกลูกเลือดไหลแล้ว
โอ้ย
ก็ไปแหวกทำไมอะรู้ป่ายะคามันคม ทีหลังอย่าแหวกนะ
ยังไงเนี่ยอีกก็ต้องมี ไม่ได้ยังไม่ได้มาเก็บนาน
คัตเตอร์ไม่มีแล้วไง
นี่เดี๋ยวค่อยพัน <laughs> อ่าโห นี่เลยครับเห็นไหมครับให้ตีลังใหญ่ เลย พอได้ครับหัวน้ำสุดยอด หลังที่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็ จะเก่งขึ้นเนาะ ฝึก อ่ะสวัสดีผู้ชม
ครับ ใหญ่เนาะ
สวยเนาะ สวยไหมสวยจริงๆสุดยอดเลยครับ
ปิดตา
ดูหัวน้ำครับ หลังขาวโบ๊ะ
เฮ้ยเอาเอาเอา
มาตัดคอน
เอานี่ออกก่อนนี่ก่อน
อย่าอย่าเดียดเดียดเดียดดึงเดี๋ยวโดนน้ำ
อุ้ย
มา
หัวเนี่ย
ตัดคอน
ไหนพอเดี๋ยวมันโดน
โอ้ยแสบตา
โอ้เนี่ย ตรงนี้อ่ะ โชว์ได้ตรงนี้
อ่ะไปครับขอจบคลิปแค่นี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เนี่ยรังสองรังเนี้ยดีเนาะ
ฝาก subscribe
ตรงนี้
ไม่ไม่ subscribe ผมก็ subscribe ให้ตัวเล็กก็ได้เดี๋ยวครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ
ล้างมือก่อนไหม